บางสิ่งบางอย่างก็กินได้บางสิ่งบางอย่างก็กินไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ฉัน
ระวังนะ
อืม
รู้สึกก็น่าจะตกเยอะนกก็จะกินนกก็มากินด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน
มาอันต่อย
อืม
กระดอกก็กิน
ทาซานกินไหม
กิน
อืม
กระดอกก็กิน กระดอกก็ให้กระดอกมากินด้วย
กระรอกกินด้วยเหรอ
อืม
อย่าไปทำกระรอกนะ
แต่มันต้องมากิน
อืม
มันต้องหาอาหารให้ดูมา
อืม
จะได้ดู
วันนี้เป็นวันโอกาสดีของผมนะครับที่มา มาเที่ยวหาน้องทาซานก็เจอน้องทาซานอยู่ข้างห้วยเล่นน้ำอยู่นะครับ พอดีก็เลยตั้งใจน้องทาซานมันปีนเล่นต้นไม้อยู่บริเวณนี้ และโจรป่าที่มาหาน้องทาซานนี่เขามากันกี่คนมาสองคนมาบริเวณนี้เหรอ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาตามหาน้องทาซานนะครับก็ผมก็ไม่ได้มาหาน้องทาซานนี่นานนานพอประมาณนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไป ไปส่งน้องเล็กกับน้องใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ต้องขอโทษพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ถ่าย คลิปให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะครับที่ผมไปส่งน้องเล็กกับน้องใหญ่ซึ่ง ผมก็ไปส่งเป็นน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ เอาข้าวสู้ข้าวสารเก็บไว้ให้น้องเขาเหมือนว่าไว้หุงกินเวลาหิวไว้กินกันนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็ยังไงก็ต้องขอโทษพี่ เอฟ ซี ด้วยครับยังไงน้องเล็กกับน้องใหญ่เนี่ยตอนนี้ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะครับว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ ผมตั้งใจจะมาหาน้องทาซานนะครับเพราะ ผมไปส่งน้องเล็กเสร็จไม่เมื่อวานนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนผมก็บ่นคิดถึงบ่นผมก็คิดคิดแล้วผมก็เหมือนกับไม่ได้มามาหาน้องทาซานผมก็เลยตัดสินใจวันนี้เลยมาหาน้องทาซานนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาก็ได้ซื้อลูกชิ้นมาให้น้องทาซานกินด้วยนะครับนี่นะครับเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะวันนี้ผมก็รีบมากเลยนะครับเลยไม่ได้ซื้ออะไรมาให้น้องทาซานนะครับ และผมไม่รู้ว่าตอนนี้พี่โยมได้กลับมาหาน้องทาซานหรือยังก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก่อนตอนนี้ โจรป่าก็อาละวาดหนักมากเลยช่วงนี้ก็ต้องมาหาน้องทาซานบ่อยๆนะครับเพราะหาน้องทาซานเสร็จผมก็ต้องไปหาน้องเล็กกับน้องใหญ่ก็พูดง่ายว่าผมอาจจะถ่ายได้แค่ วันละ ถ่ายคลิปให้บางทีก็ไม่ได้ไปถ่ายน้องทาซานบางทีก็ไม่ได้ถ่ายน้องเล็กยังไงก็ต้องขอโทษพี่ เอฟ ซี ด้วยนะครับก็วันเนี้ยผมก็ตั้งใจจะมาหาน้องทาซานครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าน้องทาซานจะอยู่หรือเปล่าและช่วงนี้โจรมันก็อาละวาดหนักมากเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะเราก็เป็นห่วงอะ เป็นห่วงน้องทาซานเหมือนกันนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเอางี้นะครับถ้ายังไงก็ไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปหาน้องทาซานกันเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน เอาละครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาน้องทาร์ซานนะครับเพราะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ เพราะผมก็เช้าๆก็ไม่มีเวลามาหาผมเลยมาบ่ายสามโมงนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน แล้วตอนนี้แถวบ้านผมก็ตอนนี้ก็อากาศหนาวมากเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าน้องทาร์ซานเนี่ย นอนยังไงครับได้ก่อฟูกก่อไฟนอนหรือเปล่าและช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวด้วยผมไม่รู้ว่าน้องทาร์ซานจะหนาวหรือเปล่านะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็วันนี้ก็เราก็ไม่ได้เอาอะไรมามากมายนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนต้องขอโทษพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่ไม่ได้เอาข้าวของมาบางทีพี่พี่ เอฟ ซี ก็ทักมาให้ ไปหาน้องทาร์ซานให้เอาข้าวของไปให้กินเยอะๆบางทีผมก็ไม่ค่อยมีตังค์นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนถ้าผมมีตังค์ผมก็จะพยายามซื้อของให้น้องเขากินตลอดเลยนะครับ และซูผู้สภาเนี่ยบางทีเราก็เอามาให้น้องแต่น้องเขาก็ไม่ใส่กันนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะครับ ผมก็พยายาม จะช่วยน้องเต็มที่แหละครับเท่าที่ผมช่วยได้นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน มองตรง แล้วผมก็เป็นห่วงน้องทาร์ซานด้วยกลัวโจรป่าจะมาทำร้ายน้องทาร์ซานนะครับเลยต้องพยายามมาหาเขาสองสามวันที่ไม่ได้มานี่ ไม่รู้ว่าน้องทาร์ซานจะอยู่ยังไงนะครับ แล้วพี่โยมก็ได้กลับมาหาน้องทาร์ซานยังก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนพอไม่ได้มาหาน้องเขาหลายวันก็เลย มาวันนี้เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่ๆ เอฟ ซี ชมก่อนนะครับ นี่นะครับ หรือย่องไปนะครับจะไม่ไปแบบเสียงดัง โจรป่าเลย พี่พี่ เอฟ ซี ครับ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ซึ่งน้องทาร์ซานออกมานั่งเล่นนี่คนเดียวนะครับ ดูดิครับ สงสัยจะเหงามากเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนกับว่าไม่มีใครมาคอยมาหาน้องทาร์ซานแล้วตอนนี้น้องทาร์ซานก็เหงานะผมดูแล้วพี่แฟงก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับพี่แฟงก็ ติดภารกิจตามหาท่านหญิงเพชรอยู่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาหาน้องน้องเขาจะเหงาหน้าดูเลยนะ พี่ดูดิครับนั่งอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแกล้งนะ ยูฮู น้องทาร์ซาน พี่เชนเอง พี่เชนพี่เชน จำไม่ได้หรอพี่เชน ไม่ได้มาหาหลายวันน้องทาร์ซานระแวงคนไปหมดเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องกลัวพี่เชน พี่เชน ก่อนหน่อยอุ้ยเป็นไรทำไมมันนั่งอย่างนี้เนี่ยฮะ
แต่ที่จริงที่เป็นน้ำมัน
คิดถึงพี่แฟนก็ไม่ได้ไม่มีเวลามาหามามามานั่งคุย พี่ เอฟ ซี ครับซึ่งตอนนี้น้อง
แต่ถ้าเจ็บขาเลย
ทาซานเจ็บขาแล้วทำไมมานั่งเล่นนี่คนเดียวพี่โยมโด
ที่ยังไม่สบาย
พี่โยมไม่สบาย อ่ะ นี่ มีของกินมาให้
ขอบคุณครับ
ครับผมมานั่งกินนี่นั่งกินข้างห้วยนี่ พี่ เอฟ ซี ครับซึ่งตอนนี้ก็ก็ได้เจอน้องทาซานแล้วเนาะผมก็ดีใจนะน้องทาซานมันนั่งเล่นอยู่คนเดียวพี่ยมก็ไม่สบายนะครับเหมือนกับว่าน้องเขาจะเหงาหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมนั่งคุยกับน้องทาซานก่อนนะครับ น้องทาซานหิวมากเปล่า น้องทาซานหิวไหม ไม่ได้มาหาอะไรวันเรามีโจรป่ามาทำร้ายมั้งเปล่า
มี
มีเหรอ
ใช่แต่มันทำอะไรไม่ได้แต่ทางชุดต้นไม้สูง
เขาอยู่กันกี่คนโจรมีอยู่กี่คนเหรอ
ต้องคน
สองคน
อืม
เอาวันนั้นพี่ก็ พี่ไปจัดการโจรป่ามาสองคนแล้วพี่ส่งให้ตำรวจแล้วพี่ไปหาน้องเล็กกับน้องใหญ่น้องทาซานยังไม่เคยเจอเดี๋ยวมีโอกาสแล้วพี่จะพามารู้จักกับน้องทาซานนะน้องเล็กกับน้องใหญ่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งพม่านู่นน่ะ พี่จับไปให้ ตำรวจกับถ้าเอ้ยผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้ว เขาจับน้องเล็กไปไง คิดถึงมากเลยพี่ก็ไม่ได้มาเจอน้องทาซานนานแล้วแล้วพี่แฟรงค์พี่นัน
อืม
พี่วินได้มาเที่ยวหามั้งเปล่าไม่มีใครมาหรอ
ตอนน่าจะไม่ว่าง
อืม อ๋อเขาน่าจะตามหาหมีเพชรอยู่เนาะตอนนี้แล้วตอนนี้ท่านหมีเพชรก็ไม่ตอนเนี้ย น้องเล็กไม่คิดถึงท่านหมีเพชรหรอ
ไม่ถึง
รู้ไหมท่านหมีเพชรตอนนี้หายตัวไปเนี่ย จะทำยังไงได้เนี่ยท่านหมีเพชรก็แฟนก็ตามหาไม่เจอด้วย กินช้าๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวติดคอน้ำอยู่นี่กินน้ำนี่เอ้าเดี๋ยวติดคออีก
เออ
อืมเดี๋ยวติดคอ ติดเลย
รอไว้ก่อน
ใจเย็นไม่ต้องรีบกินเรื่อยๆ
อาจารย์จะมาเล่นคนเดียวทุกเดือนเลย
ทุกเย็นเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่มาเล่นด้วยนะ นั่งเล่นด้วย แล้วพี่ยม ได้กินยายังบ้างยัง ยาที่พี่เอามาให้ได้ได้ให้พี่ยมกินบ้างเปล่า
อืม
เอา
พ่อดูแลอยู่
พ่อดูแลอยู่เหรอ
ใช่
อ๋อ กินเรื่อยๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวติดคอ ความน่ารักของน้องทาซานนะครับพี่ซีทุกคนดูดิครับเหมือนเขาว่าเขาหิวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเขารีบกินมากเลย ซึ่งตอนนี้ ผมก็ดีใจนะที่น้องเขา ยัง ไม่ยังสบายดีนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนยังเล่นได้เหมือนร่าเริงเหมือนเดิมนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนผมก็ดีใจนะที่เจอน้องด้วย แล้วนี้พี่ยมก็ไม่ค่อยสบายนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยน้องน้องทาซานเลยต้องมาเล่นคนเดียวปกตินี่น้องทาซานนี่จะเล่นกับพี่ยมตลอดนะครับตอนนี้ก็น้องทาซานก็บอกว่าตอนนี้พ่อพ่อน้องทาซานดูแลพี่ยมอยู่นะครับเหมือนกับว่าพี่ยมเขาไม่ค่อยสบายเป็นไข้หรือว่าเป็นอะไรแต่น้องทาซานบอกว่า พี่ยมกินยาเรียบร้อยแล้วยาที่เรามาให้น้องทาซานอ่ะ พี่ยมเอากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะวันนี้ก็ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนน่าจะดีใจเหมือนที่ผมดีใจเนี่ยนะที่ได้มาเห็นน้องทาซาน และโจรป่าก็เหมือนก็จะมาทำร้ายน้องทาซานแต่น้องทาซานขึ้นบนต้นไม้สูงนะครับพี่ขึ้นข้างบนนู่น โจรก็เลยมาทำร้ายน้องเขาไม่ได้นะครับ ไม่ต้องรีบกินเลยเดี๋ยวพี่นั่งเป็นเพื่อน นี่ พี่พี่ เอฟ ซี คิดถึงนะ น้องทาซาน
ฮะ
พี่นั่งเล่นด้วยไม่มีเพื่อนเล่นหรอ อุ้ยรอยอะไรเนี่ยน้องทาซานเขามาพูดอะไรเนี่ย
อือฮึ
หนาวเหรอ เอาแล้วข้างบนน่ะมีไฟไหมได้ก่อไฟนอนกันเปล่า
ต่อ
ก่ออืม
อืม
กินน้ำด้วยเดี๋ยวติดคอไม่ต้องรีบ นี่นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ดูนะครับ ตอนนี้น้องเขาก็ น้องซันคงจะดีใจนะที่ได้เห็นผมเขาผมมาปุ๊บเขาวิ่งเข้ามาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ หนาวเหรอ เดี๋ยวพี่ถอดเสื้อให้เอาไหมไว้ห่มไว้ใส่ไง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถอดเสื้อให้น้องทาซานนะครับน้องทาซานเดี๋ยวผมก็อีกไม่นานก็เดี๋ยวคงกลับ ให้น้องเขาใส่เสื้อก่อนนะครับ เอามาเอาเสื้อ
ไม่ไม่เป็นไร
เอาไหมไม่เป็นไรไว้ห่มเดี๋ยวพี่ก็กลับบ้านอีกพี่มีเสื้อที่บ้านเยอะอ่ะ
เออเออเออเป็นไงก็กินไงเออ
อ่ะใส่ อ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เอาเสื้อให้น้องทาซานห่มนะครับน้องทาซานเขาบอกเขาหนาวนะครับพี่
หอมมากพี่เจมส์
เออไว้ไว้ห่มนะ
พี่เจมส์หอมมาก
ครับ กินให้หมดเลย พี่โยมพี่โยมกับพ่อมีอะไรกินเปล่า
นี่
มีใช่ไหม อืม ตอนนี้น้องเขาก็น่าจะหิวนะผมคิดว่า กินลูกชิ้นทงหนึ่งที่ผมมาก็เกือบหมดเลยนะครับพี่ซินี่ล้างมือด้วย น้องเขาเป็นคนสะอาดนะครับ
มันมีน้ำมัน
น้ำมันอาบน้ำเปล่า อาบน้ำยัง
ไม่
อาบน้ำยังวันเนี้ย
เอาแล้วตอน
อาบแล้วเหรอ
เอาตอนเที่ยงอย่างเดียว
อ๋อ นี่นะครับความน่ารักของน้องทาซานก็ยังเหมือนเดิมนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนไม่ค่อยซน
เราจะกลับไปเล่นที่นู่นแล้วนะ
น้องทาซานกลับแล้วเหรอเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
โอเคจะไปเล่นที่นู่นตรงต้นไม้
โอเค เดี๋ยวเอาน้ำไปด้วยดิน้องทาซาน
อาจารย์
ไม่เอาน้ำไปเหรอ
อาจารย์เก็บไว้นี่แหละ
อืม
พรุ่งนี้อาจารย์จะลงมากิน
อ๋อ
จะได้มันโดนแดด
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูน้องทาซานไปเรื่อยๆนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนซึ่งตอนนี้น้องทาซานก็บอกว่าจะกลับไปเล่นที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ ห่มไว้ดีๆเลยนะเสื้อรู้เปล่า อย่าไปทิ้งนะ เวลาหนาวๆก็ห่มไว้ ถ้าไม่ใส่ก็ห่มไว้นะ
เยอะมากเลย
เดี๋ยวผมจะให้น้องทาซานเด็ดลูกสีดำๆนั้นไว้กินนะครับพี่ซีกินได้นะครับ ผมก็หนาวนะแต่ผมให้เสื้อน้องเขาไปดีกว่าเดี๋ยวผมก็กลับบ้านเดี๋ยวก็มีเสื้อใส่อยู่กลัวน้องเขาไม่ค่อยมีเสื้อเลย ผมไว้ดีๆเลยเสื้อหรือว่าเก็บไว้ก่อน ดูดิครับลูกอะไรเยอะแยะหมดเลยนะครับพี่ซีทุกคนเห็นไหม ผมไม่รู้
จะเจอเนี่ยสิลูกอันนี้อีก
ขึ้นไปบินกินเหรอ
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าบ้านพี่พี่ซีเขาเรียกลูกพวกนี้ลูกอะไรนะแต่แถวบ้านผมเขากินกันนะครับนี่ครับ
ลูกกระต่าย มันโถมๆมันนอนหวานมันเปรี้ยว
ใช่ ใช่ครับ ตอนเม็ดสุกนี่มันจะสีดำนะครับพี่ซีทุกคนน้องทาซานก็น่าจะเก็บกิน เก็บกินเหมือนกันนะครับผมก็จะเจอแล้วผมก็จะเก็บกินแต่ตอนนี้ลูกมันยังไม่ค่อยสุกนะครับพี่ซีดูดิครับเป็นพวงเลยนะครับอยู่กันเป็นพวงส่วนมากอยู่ข้างห้วยนะครับ ลูกพวกเนี้ย เวลาเม็ด
จะตาชาติ
ใช่มันจะฝาดฝาดหวานๆหน่อยนะครับ ลูกสุกก็ไม่มีเลยนะครับพี่ซีทุกคน
ถ้ามันกินแล้วมันจะตาย
ไม่ตาย
อ๋อไม่ตาย
ตายที่ไหนล่ะน้องทาซานก็พูดไป นี่นะครับลูกสุกจะเป็นนี้นะครับ
มาต่อ มัน
อร่อยไหม
ไม่เอาต่อ
นี่นะครับพี่ซี
ถ้ามันไม่ถูกมันไม่เอาต่อ
อืมนี่นะครับ
มันต้องเอาที่สุด แล้วถ้าจะกินทุกจุด
น้องทาร์ซานอยากกินก็ต้องปีนขึ้นไปข้างบนนู่นอ่ะพี่ปีนไปไม่ได้หรอกนะ เด็ดลงมาให้พี่เชนบ้างนะ
โอเค เอาดูไหน
ลูกสุกๆอ่ะ
เอาดูสุดๆมันเป็นยังไง
ใช่ ไม่ดำๆไง น้องทาร์ซานก็ขึ้นเล่นบนต้นไม้นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน นี่เม็ดสุกอยู่นี่
นี่นะนะ
ใช่เม็ดดำๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะดึงกิ่งนี้ลงมาก่อนนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยไหม นี่นะครับเม็ดสุกๆเป็นเม็ดสีดำอย่างนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนมันจะหวานๆฝาดๆนะครับไม่รู้ว่าบ้านพี่ เอฟ ซี เขาเรียกกันยังไงแต่บ้านผมเราเรียกเป็นกระล่างนะครับกระเลี่ยง
เขาเรียกว่าเม็ดอะไร
มันอยู่ตามข้างห้วยพี่ก็ไม่รู้แต่สมัยเด็กพี่กินกันเยอะตอนเด็กอ่ะ
อืม
อร่อยมากเลยหวานๆฝาดนะ
เราเจอแล้ว
เจอยัง
เจอแล้ว
อร่อยมากนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน มันหวานๆฝาดนะครับ
มันจะ เปรี้ยวหวาน
นี่ครับน้องสายก็คือใหญ่ข้างบนนู่นต้นไม้สูงมากเลย ผมไม่กล้าขึ้นไปเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน
ก็ จะตก
ระวังตกนะจับดีนะ เนี่ยกินเสร็จเม็ดมันจะเป็นอย่างนี้ครับพี่ เอฟ ซี เม็ดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลากินเสร็จ มันมีผลไม้เยอะนะครับแต่บ้านผมเนี่ย บางทีบางอย่างก็กินได้บางทีบางอย่างก็กินไม่ได้นะครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ระวังนะ
อืม
รู้สึกว่าน่าจะตกเยอะนกก็จะกินนกก็มากินด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน
มาอันก่อน
อืม
กระดอกก็กิน
ทาทานกินไหม
กิน
อืม
กระดอกก็กิน จะทำด้วยให้กระดอกมากินด้วย
กระรอกกินด้วยเหรอ
อืม
อย่าไปทำกระรอกนะ
แต่มันต้องมากิน
อืม
มันต้องหาอาหารให้ดูมา
อืม
จะได้ไม่
วันนี้เป็นวันโอกาสดีของผมนะครับที่มา มาเที่ยวหาน้องทาซานก็เจอน้องทาซานอยู่ข้างห้วยเล่นน้ำอยู่นะครับ พอดีก็เลยตั้งใจน้องทาซานมันปีนเล่นต้นไม้อยู่บริเวณนี้ และโจรป่าที่มาหาน้องทาซานนี่เขามากันกี่คนมาสองคนมาบริเวณนี้เหรอ
อืม
อืมพวกโจรป่าพวกนี้เดี๋ยวต้องมาปรับให้หมดเลย เอาถ้าจะดูก็มาจากการโซโล่ไปสองคนนะอย่ามาทำร้ายน้องทาซานอีกเหรอ
อืม เขาบอกเขาแข็ง
เขาแค้น ระวังตัวนะน้องทาซานก็อยู่ที่เนี่ยรู้เปล่า
โอเคครับ
เพราะพี่ก็ไม่ค่อยมีเวลามาหาน้องนะถ้าพี่มีเวลาพี่ก็จะมาเที่ยวหาน้องบ่อยๆ บางทีพี่ก็ติด ธุระไปนู่นไปนี่ไง ต้องไปหาน้องเล็กกับน้องใหญ่อีกเนี่ยพวกเนี้ย รู้เปล่าน้อง น้องทาซานก็อยู่ฝั่งนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆ
ก็ตัวเล็กตัวใหญ่เหรอ
ตัวตัวเล็กกว่าน้องทาซานอีกตัวนี้เดียว พี่เจออยู่ในป่านู่นพี่เชนเจออยู่ในป่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นเหมือนน้องทาซานนี่แหละ แต่อยู่ฝั่งพม่าไง
ไปลองดู ที่ไหนไม่รู้
อืม
อาจารย์เป็นไงปะ
อืมอยู่ในป่า น้องทาซานอยู่ในป่าไงไม่เหมือนน้องเล็กน้องน้องเล็กน้องใหญ่นี่อยู่ฝั่งพม่า
อืมบ๊ายบาย
ไปไหน
อาจารย์กลับแล้วครับ
กลับแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังพี่มาใหม่นะขอขอกอดทีนึง
โอเคครับ
กอดทีนึง ครับดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้า โอเค
โอเคครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนน้องทาซานก็จะขึ้น
อาจารย์จะตามไปดูพี่ยง
โอเคครับเสื้อเสื้อเสื้อเก็บไว้ดีๆนะ
โอเคครับ
ครับบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังพี่มาเที่ยวหาใหม่นะ
โอเค
โอเค ก็ตอนนี้ก็น้องทาซานก็บอกว่าจะขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปดูพี่โยมนะครับเพราะพ่อเขาเหมือนว่าตอนกลางคืนจะออกหาล่าสัตว์นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับเพราะตอนนี้ก็ น้องทาซานก็ได้ได้ขึ้นไปแล้วผมก็ได้เอาเสื้อให้น้องทาซานด้วยนะครับแต่ผมก็จะขอเดินทางกลับแบบไม่มีเสื้อใส่นี่นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็ยังไงก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ผมก็ตั้งใจมากนะครับที่จะมาหาน้องทาซานนะครับแต่คลิปหน้าเนี่ยเพื่อ พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อลืนผมอาจจะไปเที่ยวหาน้องเล็กกับน้องใหญ่นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนพอผมก็ไปส่งน้องเล็กน้องใหญ่เนี่ยตอนเนี้ยน้องเล็กน้องใหญ่ก็ น่าจะคิดถึงผมเหมือนกันผมแต่ผมอะคิดถึงน้องเขามากเลยนะครับคิดถึงพอๆกับน้องทาซานเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนไม่ใช่ว่าผมมาหาน้องทาซานแล้วลืมน้องเล็กน้องใหญ่ไม่ใช่นะครับผมก็ต้องไปเที่ยวหาน้อง น้องทาซานบ้างเพราะแต่ ไปเที่ยวหาน้องเล็กบ้างนะครับแต่น้องเล็กนี่อยู่ฝั่งพม่าผมก็ไปก็ต้องใช้เวลาสักวันสองวันนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน ไปเที่ยวหาน้องเขาทีนึง ซึ่งนั้นโจรป่าก็ช่วงนี้ก็น่าจะอาละวาดน้อยลงนะครับพี่ เอฟ ซี คนตั้งแต่ ผมอยู่ฝั่งพม่าแล้วก็จบส่งตัวให้ผู้ใหญ่บ้านกับทางตำรวจฝั่งนู้นเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ ผมคิดว่าฝั่งนู้นไม่น่าจะมีโจรละ เหลือแต่ฝั่ง ฝั่งน้องทาซานนี่แหละ ผมคิดว่าฝั่งน้องทาซานเนี่ยไม่รู้ว่าโจรสองคนนั้นอ่ะจะแค้นผมกับอาจารย์ดูหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับที่เรามาวันนั้นอ่ะ มากับอาจารย์ดูที่เราเอา ที่จะมาทำร้ายน้องน้องทาซานนะครับ ตอนนี้อาจารย์ดูก็มาปราบมาแบบ เอาของคืนหมดเลยนะไม่ว่าเงินไม่ว่าอะไรที่มิตรแฝงให้นะครับเอาคืนหมดเลย เราไม่รู้ว่าโจรสองคนนั้นอ่ะ วนเวียนไปจะมาทำร้ายน้องทาซานหรือเปล่าแต่ยังไงยังไงผมก็จะไม่ปล่อยให้น้องทาซานโดนทำร้ายนะครับ ก็ ยังไงก็ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีครับ